ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับก็วันนี้นะครับเราก็อยู่กับช่อง RAMBO_TV เหมือนเดิมนะครับ อะไรครับก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นลูกซองกันนะครับ ก็โดยส่วนตัวในวันนี้เราก็จะมาเล่นในตัวของแคโรลีนนะครับนี่ต้องเป็นชุดนี้บ้าหางโคตรใหญ่อะครับนี่ครับผมเอาวิ่งไวไปเลยนะครับ ก็นี่เราจะเล่นตัวละครนี้กับ skill นี้ ซึ่งเป็น combo นะครับถ้าหากว่าเราไปลง rank ธรรมดาเนี่ย เราก็จะเอา skill อ่าลอล่าไปแทนนะครับแต่ว่าพี่จะเล่นโหมด สี่ วี สี่ เราก็จะเอา เออเอาอะไรวะลืมละนี่ไงแล้วก็จะเอาหมัดมวยไทยไปด้วย รับรองว่าโดนเม็ดเดียว เกลี้ยง เพื่อนเพื่อนได้ยินเราป้าเพื่อนนายนายนายได้ยินเราไหมอะ เนี่ยเนี่ยหนูมาลีนะ นายนี่นายได้ยินเราไปเนี่ยนาย โอ้ยโดนโดนเพื่อนรอบข้างเมินจนได้ว่ะ ไม่เป็นไรวะ ต้องอยู่คนเดียวอีกแล้ว นี่นายไม่คิดจะคุยกับเราบ้างเลยเหรอ ยังไงจังหวะนี้ เฮ้ยข้างหน้ามีตัว ขวาก็มีอีก จังหวะนี้ไม่รีรอครับผม เห็นยืนนิ่งอย่างนี้ก็ป๊าบ ป๊าบเข้าหัวให้ มาดิเพื่อนเรียบร้อยไปสามแล้วยังไงอีกตัวหนึ่งอยู่ใส นี่ไงเห็นวิ่งไปทางนี้ ไอ้ก้ามาดิไอ้ก้ามานี่ไอ้ก้าเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะหมัดยกทีม <laughs> โอ้รอบแรกก็รวยฮะ มันไม่สนุกอ่ะฝ่ายตรงข้ามมันยืนอยู่เฉยๆอ่ะผมไม่ชอบอ่ะอยากต้องการแบบต้องการบวกอ่ะ เพื่อนเรานี่แบบห้าวจัดครับไม่เป็นไร มาเพื่อน เราจะปกป้องพวกนายเอง พวกนายแค่ยืนเฝ้าฐานไว้ เดี๋ยวเราจะปกป้องพวกนายเองเพื่อน ยังไงเอา เห็นยืนอยู่นี่อย่างนี้ แล้วก็ยังไงจังหวะนี้อังล่วงไปหนึ่ง อังล่วงไปสอง อังโอ้โห ล่วงไปสามเข้าหัวไปหนึ่ง และจังหวะนี้ยังไงข้างหน้าเหมือนจะยิงสาดมาแต่ไกล มาดิเพื่อนเอาไปจะเออปังแล้วก็ อ้า มาดีครับมาดีอ้อ โอ้เพื่อนเราที่แบบแทบไม่ได้เสียเลือดเสียเนื้อเลยฮะ สำหรับใครที่อยากให้พี่เล่นแต่กินปืนลูกซองไหนก็คอมเมนต์มาได้นะฮะ เห็นป่ะล่วงไปหนึ่ง ไหนตัวไหนมีอีก แล้วก็ แล้วก็ เนี่ยสองเม็ดล่วงอ่ะมันดีมากอ่ะ แล้วก็ โอ้เป็นไงล่ะเห็นไหม <laughs> มันดึงหัวเมื่อกี้อ่ะใครเห็นเหมือนผมบ้างไหมอ่ะ อุ้ยชิบหายเราปืนมาผิด เนี่ยแค่นี้เราก็ชนะแบบ easy อ่ะชิวๆอ่ะ เวลาตอนนี้ก็ เป็นเวลาสี่ทุ่มครับ เด็กๆน่าจะนอนกันแล้วมั้ง มานะน้องน้องๆไม่ต้องทำอะไรนะ เอาอุ้ยชิบหายแล้วโดนอะไรล่ะ ฝั่งนู้นโดนอะไรอ่ะ ดูนะครับผมดึงหัว ไม่ดึงมันดึงไม่ได้ว่ะมันดึงไม่ได้ หมอบไปแล้วสอง และยังไงตัวสุดท้ายจังหวะนี้ เรียบร้อย นอนแอ่งแสงมันเหลือตัวเดียว มันอยู่ใส เป็นจังไดแล้วเนาะข้ามหัก เพื่อเราซ้ำให้ว่ะ สเต็ปก็พอได้อยู่นะครับ ถามว่าลูกนั่งยิงเอ้ยไม่ใช่ลูกนั่งดิสเต็ปลากเข้าหัวลูกซองเขาทำยังไงกันก็ พี่มีเทคนิคครับแต่ว่าพี่ไม่อยากทำคลิปบอกหรอก <laughs> ไม่ได้ขี้ไม่ได้ขี้เหนียวเทคนิคนะครับที่ทำแบบนี้เพราะว่า อยากให้น้องเนี่ยไปฝึกค้นคว้าหาวิธีเอาเองดีกว่า เพราะว่าถ้าเราทำเอาเองเนี่ยมันจะซึมซับเข้าตัวเราแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีได้เฮ้ยเพื่อนเราไม่ให้เพื่อนยิง เราไม่ให้เพื่อนยิง เราจะยิงคนเดียวนาย นายเชื่อเราปะ นี่ไงเห็นปะเมื่อกี้ยิงหัวเห็นไหม เห็นไหม อันแน่อยากได้สเต็ปลากหัวดิเฮ้ยมันมีทริคครับผม ไม่เอาว่ะเกมนี้มันจบง่ายไปอ่ะ <laughs> อะไรนะนาย นายนาย นี่นายทำอะไรอยู่อ่ะ
เล่น
นี่นายนายไม่ได้ไปโรงเรียนเหรอเอ้ยนี่ลืมไปวันนี้มันหยุด นาย นี่นายเล่นมากี่ปียังนายนายข้างหน้าเรานาย นาย ดึงหัวไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ยเราโดนเราโดน ยังไงยังไง เม็ดเดียวลวกเม็ดเดียว ขอเม็ดเดียวลวกไปหนึ่ง เอาหนึ่งแล้วนาย ยังไงนายเพื่อนเพื่อนข้างหน้าเรา ผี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 เกาหลีอยู่นี่ผีเกาหลีอยู่นี่นายนายผีเกาหลีผีเกาหลีผีเกาหลีอยู่นี่ผีเกาหลีอยู่นี่ ยังไง เอาผีเอ้ยดิดิผีเกาหลีไปแล้วผีเกาหลีไปแล้วเอ้ยผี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  ผีดูหัวผีดูหัวผีดูหัวเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอ้ยวิ่งไวนักใช่ไหมไม่เอาแล้ว ไม่ไม่ไม่ปืนยิงแล้วอ้าวเราเพื่อน โอ้โหผีเกาหลี โอ้ โอ้โห มัวแต่วิ่งตามผีเกาหลีตายยกตี้เลย เรามี skin ปืนพิเศษให้แนะนำให้พวกนายดูอ่ะนี่พวกนายเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเนี่ย skin ปืนที่เราถือเนี่ย
โกกาวัว
ฮะเมื่อกี้นายพูดอะไรนะ ฮัลโหลนายเมื่อกี้นายพูดอะไรอ่ะ ทำไมเขาเงียบอ่ะ ทำไมเงียบอ่ะฮัลโหล เงียบได้ไงอ่ะเราเหงาเป็นนะนายเราก็คนนะ ก็แก่ก้อนหินก้อนหนึ่ง ไปสนุกไม่ต้องมาสนใจ โอ้ โอ้ ไปแล้วเด้อบ่อยู่แล้วโอ้โหโดนลุมโดนลุมโดนลุม มันเยอะไปเยอะไป อ้างล่วงไปหนึ่ง โอ้สวยสวยเพื่อน ไม่เป็นไรนาย รอบนี้เราเจอศึกหนักมานาย เอาหัวไปหนึ่ง ไม่ดาว เรียบร้อยโอเค โอ้โหนาย นาย มันอยู่กันเต็มเลยนาย อยู่กันเต็มเลยนาย ไอ้นี่ไงผีเกาหลี นี่ไงทางนี้ผีเกาหลี ผีเกาหลีอยู่ไหนผีเกาหลี ไปใส่แล้ว สวยเพื่อนสวยเพื่อนโอ้โห พวกนายนี่เล่นเป็นงานมากว่ะ นี่นายไปลงแข่งโอลิมปิกกับเราปะ ไปลงแข่งโอลิมปิกกับอบตกับเราไหม โอ้โห โอ้โหนาย ดูเหมือนว่าเพื่อนเราเนี่ยแบบ เสียงอะไรไม่รู้คอกคอกแคกแลกคิกลิกจักหลอก อ่ารู้ดิแล้วปืนค้างอ่ะ <laughs> เจมทำปืนมาดีหรือเปล่าเนี่ยทำไมแบบยิงค้างอย่างนั้นล่ะฮัลโหล มาครับผม แม่หลายคนอยากจะรู้ใช่ไหมครับว่าสเต็ปลูกซองทำไงครับ เดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะครับแบบคร่าวๆเลยครับผม นี่นะครับก็เป็นแบบ แบบคร่าวๆนะ มันยังทำไม่ได้อ่ะ โอ๊ยตั้งไอ้บอผิด <laughs> ยังไม่ได้ใช้สเต็ปเลยปะเที่ยว เรียบร้อยผีเกาหลียังไงผีเกาหลียังไงอย่างผิวจังหวะนี้ยังไง อ่ะละเพื่อน อ่ะละเพื่อนตอนนี้ผมโดนซ้ำอ่ะเพื่อน เพื่อนเหลือแค่นายคนเดียวแล้วนะเพื่อน โอ้โหความหวังหมู่บ้านยังไง เอาหน่อยเร็วเอาหน่อยเร็วเพื่อน เพื่อน เพื่อนระวัง โอ้โหย่อยยับอะครับ ป่ะไอ้นี่ตีนี่เอาเอาเรื่องอยู่นะ ถ้าผีเกาหลีตายอะทีมมันก็เหมือนแบบไร้น้ำยาใช่ปะ ได้ ได้เลยจ้าเดี๋ยวขอไอ้วอลจากเพื่อนก่อน
ไว้วนหน่อยได้ไหม
นายนายเราขอไอ้วอลหน่อย
โอ้โห
ขอไอ้วอลหน่อยเมื่อกี้เราก็ไม่มีเหมือนกันแต่นาย
ไว้วนหน่อย
เนี่ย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 ขอไอ้วอลหน่อยครับ
ไว้วนเลยครับ
ขอไอ้วอลหน่อยครับขอไอ้วอลหน่อยครับ ต่างคนต่างออกกันเลยชิบหาย มีโอกาสเป็นไปได้กี่เปอร์เซ็นต์ได้ ไม่เป็นไรนายเดี๋ยวเราจะแบกพวกแกเอง นี่ไงข้างหน้า แล้วก็ยังไงจังหวะนี้ปังโอ้โหพร้อมครอบครัวหนึ่งร้อยบาท ระวังกับระเบิดนะฮัลโหล นั่นไง มันมาเป็นดุ้นเลยเฮ้ยหลบก่อน โอ้โหข่าวกันทั้งบ้านเลยทีนี้ โอ้โหแล้วดูมันดิแล้วดูมันดิแล้วดูมันดิ อ้าว เฮ้ยโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god จุกโอ้ my god โอ้ my god
เอาเลยเอาเลยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเลยเพื่อนเลย
โอ้ my god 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 <laughs> อ่ะ
อู้หูไม่ก็จริงอ่ะ
อ่ะก็อยู่แล้วอ่ะ
ก็
เออที่เราถามนายนายไม่พูดไม่จาอ่ะเราก็งอนเป็นนะนาย
ก็ให้วนเลย
อ่ะอ่ะเราเรามีเรามีเดี๋ยวเราซื้อให้ตังเรามีเป็นล้านหนึ่งอ่ะตังเรามีล้านหนึ่งอ่ะนาย อ่ะมามามาเอาไปไป
เออขอให้วนหน่อย
โอเคอ่ะพอยัง ไม่พอก็ปาดครึ่งใช้คนละครึ่งแล้วกันนะ <laughs> พวกนายพวกนายไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวเราจะจะแบกพวกนายเองนะ เนี่ยพวกนายนายเห็นชุดเราปะ ชุดเราเป็นราชาแล้วเนี่ยราชาแมวอ่ะ
จริงเหรอ
อ่ะจริง เนี่ยนายไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ยนายแค่เดินตามหลังเรามาเนี่ย
ไหนอ่ะ
ดูนะ เนี่ย step อ่ะเขารู้จักว่ามีป่ะ step อ่ะฮะมีไหม step ไม่ใช่แบบว่า ดูนะนายเราจะ เฮ้ย เฮ้ย โดนเฉยวะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาบ้านนี้ให้ดูอ่ะ อือหือมันข่าวกันทั้งบ้านเลย เสียดายว่ะเราไม่ได้ซื้อไอ้วอลมา เอ้ยขอเคลียร์บ้านนี้ก่อน นี่ไงนี่ไง นี่ไง เป็นไงล่ะครับสเต็ปยิงหัวเป็นไงล่ะ โอ้โห เป็นไงนายโอ้ยนี่นายอยากตะคอกไหมเดี๋ยวเฮ้ย อยากก็ยิงหัวเอาหรอก
อุ้ยอยู่เลยอยู่ที่
<laughs> ฮีโรอีก แซวเลยนะหนาวแค่ฮีโรอีกวะเนี่ยก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปการเล่นลูกซองของผมในวันนี้ก็ดูเชิงก็แบบ ผมก็ค่อนข้างเล่นแบบยังไม่โอเคเท่าไหร่นะในความคิดส่วนตัวผมก็คิดว่าเออผมก็ยังเล่นกากอยู่นะครับ สำหรับใครที่อยากให้พี่นะฮะเล่น skin ปืนหรือว่าเล่นปืนไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับที่มีเฉพาะในโหมด สี่ วี สี่ นะครับเดี๋ยวพี่จะไปทำการฝึกแล้วก็มาเล่นให้น้องๆดูนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะครับใครยังไม่ได้ดูคลิปก่อนๆนะครับก็อย่าลืมกดมุมขวาด้านบนต้นคลิปได้เลยนะครับ
このまま行く。
สำหรับวันนี้ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
みんなどっか行っちゃったよ。手紙なんじゃったつまんないね。